ขอโทษครับ
ไม่มีใครเขาด่าโตพี่หรอก
ขอโทษครับ
ไม่มีใครเขาด่านอนพี่หรอก เพราะพี่ชอบทำให้หนูน้อยใจ
โอ้
โอเค
ถ้าพรุ่งนี้เขามาขอจบหรืออะไร
พี่แม่งผมกลัวค่าปรับแม่งแพงใช่อุ้มเนี่ย
เราเรียกหนัก
60,000
ถ้าพรุ่งนี้ขอจบเรียกหนักครับ
เรียกหนักนะ
คือ
ไม่ต่ำ
20,000ใช่ไหมเรียก20,000
มึงฟังนะมึงฟัง มึงอย่าไปคิดเรื่องตรงนั้นมึงคิดเรื่องตรงนี้ก่อน มึงจะไปคิดเรื่องจบทำที่อะไรเขาจะจบกับมึงไหมของเขากับของเราอ่ะ
ดูคำเลยไม่น่าจบง่ายๆอ่ะ
อุ้มไปก่อนอุ้มไปก่อน
ถ้าไม่จบก็อุ้มแค่นั้น
วิธีจบตอนเนี้ยคือมึงต้องอุ้มให้ได้เยอะที่สุดต้องเข้าตู้ให้ได้
ปิ้นแดงเขาหายมากที่สุดอ่ะ
ใช่คือ
เขาทำไม่ไหวแล้วอ่ะ
คือพรุ่งนี้แบบถ้าเราถ้าไฟเราแบบเขาล้มหมดปุ๊บเราอุ้มเขาทุกคนเงี้ยคือพรุ่งนี้เราพก AD ไปเลย
มึงจำไว้นะมันไม่ใช่แค่เราแล้วตอนนี้ที่อุ้มอ่ะวันนี้ รู้สึกว่าฮิโรชิน่าจะโดน
ฮิโรชิ
โดนจับ
ฮิโรชิกับเรียลไทม์
ถูกเขาน่าจะอุ้มแล้ว
งั้นก็แสดง
และจังหวะที่นอตจะหายอ่ะ มันสูง
ใช่ทางสะดวกอุ้ม
หรืออีกอย่างหนึ่ง หรือการที่เราจะโดนไล่อ่ะสูงเหมือนกัน
สูง
ถ้าเราเปิดอุ้มตอนแรกนะวันนี้นะหายไปเยอะแล้วนะ
หายไปหมดแล้วนะ
จริง เพราะนี้มีปล้นธนาคารด้วย
ตอนที่แบบมีประกาศปล้นธนาคารพอดีโอ้โหตอนนั้นกูอยากอุ้มชิบหาย
จริงผมแบบเชื่อน่าจะให้แม่ง
แต่แบบไอ้เหี้ยเอ้ยหัวหน้าแก๊งสั่งเลยว่าอย่าอุ้ม
เดี๋ยว
ทางเรือแล้วไม่ได้ใช่ไหมอุ้มอ่ะ
รอรวมคุยอีกที หลังซ้อมหลังแข่ง
คนที่เพิ่งมาแจ้งทีพรุ่งนี้เวสลี่จะเอาเหล็กมาให้เรา 3,000 แท่งเดี๋ยวพี่รับไว้ให้เอง
โอเคพี่
นะครับแล้วเหล็กทั้งหมดจะไปทำเกาะนะครับ
30 ตัว
3,000 แท่ง
เดี๋ยวหลังแข่งเรารวมลงไหม คุยกัน หรือว่าไงดี
พรุ่งนี้ใครเข้ามาก็ระวังตัวด้วยแค่นั้นแหละไอ้ไฮอยู่ฟาร์มต่อก็ระวังตัว
ก็คือคุยไว้ก่อนพรุ่งนี้จบแข่งเสร็จแล้วทุกคนเบิกรถมาแล้วไป
ไฮมึงจะอยู่ใช่ปะ
ไม่ต้องยืน
จะอยู่อ่ะกูคนนึงจะอยู่กับมึง
ครับเจอครับกูอีกคนที่อยู่กับมึง
ลามไปไหนลาม
อยู่กับมึงเองกูใส่สูทตกปลาได้หลายที่อ่ะ
พักผ่อน พี่ผมขอละ
ขอถามแล้วเนี่ยดิ
โม่ไปพักก่อนนะทุกคน
เอาผมไปพักเหมือนกันครับเจอกัน
พี่อยู่แล้วเดี๋ยวพี่จะมาไหมเนี่ยพรุ่งนี้แข่ง
พี่ผมขอ
ไหว
พักผ่อนเถอะ
กูก็ไหวอ่ะ30กูก็ไหว
ไอ้เดี๋ยวกูเพื่อนมึงเองกูใส่สูทตกปลา
กูรู้มึงอะไหวไอ้ดิ๊กแต่มึงอาจจะเต็มร้อยไหม
ใช่
น้อง
ไอ้เหี้ยต้องการเต็มร้อย
มึงเข้าใจมึงเข้าใจป่ะคำว่าตีกันตีกันน็อตอ่ะกูเคยบอกไปแล้วใช่ป่ะถ้าพวกมึงได้ทำอะไรอย่างเงี้ย คือกูเต็มที่อ่ะกูสุดอยู่แล้วอ่ะ
กูเข้าใจกูอยากให้ร่างกายมึงเต็มร้อยด้วย
ใช่อ๋อเพื่อนเลิฟ
เข้าใจไหม
เอาเหี้ยอะไรสัตว์เดี๋ยวกูถีบหน้าแม่ง
พรุ่งนี้ไป
พี่ก็เต็มที่ตรงนี้พรุ่งนี้พี่ก็ต้องเต็มที่ด้วยรู้
เห็นอาทีปะเขาวิ่งกูโดนล็อกมือมาอยู่
ฮะ
เรามีล็อกพิกช่วยเขาบอกว่า
ผมมีล็อกพิกครับ
โดนเยอะ
ผมมีล็อกพิก
โดนเยอะ
เฮ้ยพี่เราต้องทำล็อกพิกด้วยเอ้ยแต่ผมมีทองในตู้นะ300กว่าเศษอ่ะ
ล็อกพิกตอนเฟดก็ยังเหลือกันอยู่ไม่ใช่เหรอ
ใช่ล็อกพิกเฟดอยู่เหลือนะ
เหลือ
แก๊งเหรอ
เอาเราพิษเฟสมาใช้ก็ได้นี่
อันนี้ไปอันนี้
เฮ้ยมาใครไม่ได้ทำอะไรออกเลยครับ แล้วเจอกันพรุ่งนี้มีแข่งนะ
พี่นิกไปทำที่หอศพไว้นะ
เงินแดงกูไม่ได้ขายยาเลยอ่ะ
พรุ่งนี้ก็ได้
เวกอัพไง
ทีมมีเงินแดงไหม
อีกรอบหนึ่งตอนที่ไปทำของ
ไม่มีแล้ว
พี่มีเงินแดงอยู่
ใช่
พรุ่งนี้พี่
จริงเปล่า
เดี๋ยวมานี่ก่อนเร็ว
ขาวชมพูอ่ะ
เดี๋ยวมานี่ก่อน
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
มานี่ก่อนมานี่ก่อน
ใช่สปริงปะ
ใช่ครับ
แม่งกูวนกลับมาสภาพเดิมอีกแล้ว ได้ยินไหม
ได้ยินนะ
โกรธเรื่องที่พี่ให้ไปรอเกอร์หรือเปล่า โกรธเรื่องที่พี่ดุหรือเปล่า ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษขอโทษขอโทษ ตอนนั้นสั่งเพื่อนอยู่เยอะไง ก็เลยแบบ สมองมันเบลอ เพื่อนเยอะเพื่อนแบบอยู่กับพี่หลายคนไง พี่ก็ไม่ได้เช็คไงว่ามีใครอยู่กับพี่อยู่ ขอโทษ ขอโทษครับขอโทษครับ เราต้องดีกันก่อนตอนนี้ ไม่ได้ไฟ แก๊งเราจะได้แบบว่า ไม่แพ้เราจะต้องแบบว่า ใช่ไหม ขอโทษ หายก่อนได้ไหมหายก่อนได้ปะ หายก่อนได้ไหมครับ เราต้องรวมกันเป็นหนึ่งเดียวก่อน ต้อง2 บวก 2ได้ 4 you and me ได้ forever ขอโทษครับขอโทษครับ ขอโทษครับขอโทษครับ ขอโทษครับ ขอโทษครับ หายกันก่อนหายกันก่อน หายโกรธก่อน ขอโทษ ขอโทษครับ
พูดเบาๆดิชายกูจะอ้วกไอ้เหี้ย
ได้ยินไหมเนี่ย ได้ยินไหมนี่
ได้ยินนะ
ดีกันก่อน ขอโทษขอโทษขอโทษ เล็กก็เล็กแต่ตัวแต่หัวใจผมโตแล้ว รักก็รักที่ให้ไปไม่หมดแล้ว หายงอนก่อน
หนูไม่ได้นอนช้าหน่อย
หายโกรธก่อน หายโกรธก่อน โกรธก่อน หายโกรธก่อน ถ้าไม่ได้งอนก็ต้องอุ้มได้
ไม่เกี่ยว
เขียว เร็วไม่โกรธได้ไหมเนี่ยไม่โกรธได้ไหม ไม่ไหวแล้วจะไปพักแล้วไปพักไปพัก
พี่ก็จะทำให้หนูโตดิ
ขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษครับ
ไม่มีใครเขาด่าโตพี่หรอก
ขอโทษครับ
ไม่มีใครรู้ด่านอนพี่หรอก พี่ชอบทำให้หนูน้อยใจ
โอ้ ขอโทษ ขอโทษขอโทษ เร็ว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  Let's go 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 เร็ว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  Let's go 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 อ๋ออ๋อ ได้ไหมครับ ขอโทษครับ เอ๊ะหันไปไหน หันไปไหนครับอยู่เอ้าไม่กลัวหันไปไหน
พี่ต้องไปพายเรือน้
หายน้อยใจก่อน หายน้อยใจก่อน
เวลาพูดทำไมไม่ชี้ล่ะ
ขอโทษ ขอโทษขอโทษ
ชอบทำเสียงแขนสายทุนดูเขา
ขอโทษ
พูดแต่ขอโทษขอโทษดูนั่นไม่มีทำเหมือนพูดแล้วหรือไงกัน
ก็ผิดจะให้พูดว่าอะไร ก็ผิดจริงให้พูดว่าอะไร
ก็รู้ตัวแล้วทำทำไมล่ะ แต่หนูโตจริงๆหนูโตมากด้วยหนูโทษโตเลย หนูโตแบบโตแบบโตโตโคตรโตแล้วไม่เคยโตขนาดนี้ด้วย ทำอะไรอ่ะ แบบพาได้แล้วไป
หายโกรธก่อนดิหายน้อยใจก่อนดิ
ต้นอย่าพูดแบบนั้นดีดิ
ครับ ไม่ไหวแล้ว หายโกรธกัน หาย
เป็นไปพักไป
หายน้อยใจก่อน
หายแล้วไปดิ
ไม่ต้องหายมันต้องไอ้นี่ ถ้าหายต้องทีหลังได้ ถ้าหายมันต้องทีหลังได้ดิ มันเช็ค
เดียว
มันเช็คจากการทีหลัง เกี่ยว อืม
ไปพักไปไปนอน
เร็ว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  มันก็อยู่
ไป ไม่ดี
อย่างเงี้ย
จะไปแล้วนะ
มันก็อยู่อย่างเงี้ย ขี่หลังก่อนขึ้นหลังก่อน กระโดดขึ้นหลังมาก่อน
ไปแล้ว
กระโดดขึ้นหลังมาก่อน ไปนอน ฝันดี see you next game เอ้ย next time ไปไหนเรา
ก็ไปพักดิ
เอามาบอกฝันดีก่อน
ฝันดีนะ
แค่นี้เนาะ แค่นี้เนาะ
ก็บอกแค่นี้ไง
Everything you know is in your mind.